สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota นะคะ Fortuner ตัวนี้เป็นตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ตัวนี้เป็น ที อาร์ เอ่อ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ที อาร์ ดี Sportivo ทู นะคะ เป็น Gen สอง นะคะ ตัวนี้นะ เอ่อ จะแตกต่างกับตัว เอ่อ ที อาร์ ดี Sportivo หนึ่ง ก็คือ สามสิบ จุดก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันนะคะ พี่จ๋า ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โล ตัวนี้ค่ะ ราคาเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน จาก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จาก หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ พี่จ๋าตัวนี้นะคะ ได้กุญแจถึง สอง ดอกด้วยกันนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โลนะคะ เป็นตัวเขาจะมีเป็นแบบดำล้วนขาวล้วนใช่ไหม แต่ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดเลย ก็คือตัวรถสีขาวหลังคาสีดำ ใครที่มองหาตัวท็อปแบบนี้นะคะ พี่จ๋าก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวน้ำนึ่งจะพารับชมรอบๆคันกันค่ะนะคะ ว่าคันนี้นะคะมีแบบไหนบ้างอะไรบ้างโครงสร้างจะบอกว่าโครงสร้างรถทุกคันที่น้ำหนึ่งรีวิวนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมค่ะ หากนำรถออกไปและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังพี่จ๋านำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเอาหลักฐานจากไหนล่ะจ๊ะเวลาสัญญามัดจำสัญญาซื้อขายนะคะ เขาจะมีเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะว่าหากเจอหลักฐานมีการตัดต่อเอาตรงนี้ค่ะมายื่นได้เลยเพราะว่าสแตมป์มีตาหัวเพชรยนต์อยู่นะคะ ก็เอามายื่นได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนหากเจอนะคะพี่จ๋าเพราะเรารับประกันคุณภาพทุกคันจ้ะนะแล้วก็มีบริการนะคะตรวจสภาพรถ สองร้อยสิบห้า รายการจากบริษัทชั้นนำชิคค่ะนะคะ ก็หลายๆท่านนะถามว่าปกติแล้วตรวจสองร้อยเจ็ดสิบแล้วเรามีสอง สองบริษัทด้วยกันค่ะ จะมีของ Apple นะคะอ่าแล้วก็จะมีของชิคนะคะพี่จ๋านะเราก็จะบอกประมาณนี้แหละนะเราจะมีบริการสอง สอง สองที่ด้วยกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพารับชมรอบๆคันค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าคันนี้ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพั นะคะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ก็มือสองก็เป็นล้านแหละแต่ว่ามือหนึ่งมัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไงก็ประหยัดไปโหหลายแสนเลยนะคะก็เยอะอยู่นะเอามาดูด้านหน้ากันค่ะคันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะพี่จ๋าเป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี พร้อมไฟ daytime running light แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะนะตัวนี้นะกระจังหน้านะก็ได้เป็นสี two-tone เนาะนะคะได้เป็นสี two-tone จากจากถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี อันเก่าจะเป็นสีสีสีโครเมียมเนาะล้วนเนาะอันนี้ก็จะเป็นสี two-tone ค่ะคันนี้นะคะป้ายทะเบียนแปดกไก่มม้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าพี่จ๋าดูกระจังหน้าด้านหน้านะคะแล้วตรงนี้ก็ได้เป็นสีเงินเนาะนะคะไฟหน้า แอล อี ดี นะคะฝากระโปรงสันเหลี่ยมคมนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะจ๊ะและในส่วนของแม็กค่ะพี่จ๋าแม็กก็ได้เป็นสี two-tone มานะคะก็เพิ่มความที่แบบว่า two-tone กระจังหน้าแล้ว two-tone หลังคาแล้ว two-tone ล้อแม็กด้วยนะคะตัวนี้นะคะก็ได้ล้อแม็กนะคะแม็กหกรูจ้ะนะคะซีรีส์ยางคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ แม็กขอบยี่สิบนิ้วที่มากับตัวรถคันนี้คือรถเข้าใหม่น้ำหนึ่งลืมบอกไปคันนี้คือรถเข้าใหม่นะจ๊ะรถเข้าใหม่เลยนะอันนี้รู้สึกว่าน่าจะล้างด้านนอกเฉยๆนะคะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะตัวนี้ได้ยางปีสองพันยี่สิบสองอ๋อเนี่ยค่ะอยู่นี่ยางปีเก่าเราก็จะมีการเปลี่ยนให้นะพี่จ๋าดูสิเดี๋ยวเขาจะต้องแบบว่าถอดล้อขัดเช็ดทำความสะอาดให้ทั้งหมดเลยนี่ค่ะให้ดูซุ้มล้อใกล้ๆหลังคาสีดำนะคะกระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะแล้วก็บันไดข้างสี two-tone นะคะบันไดข้างสี two-tone กระจกเดิมรอบคันค่ะพี่จ๋าด้านหน้าก็ได้เป็นกระจกเดิมตาโตโยต้านะคะส่วนภายในค่ะได้เป็นสี two-tone สองสีค่ะเบาะสีดำตัดสลับกับสีแดงถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกันคอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำค่ะแล้วก็ตัวน็อตต่างๆนะคะแผงประตูได้เป็นสีดำนะคะตรงนี้เป็นสีสีแดงตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินแล้วตรงนี้ก็เป็นโครเมียมมีช่องใส่แก้วน้ำให้นะคะตรงนี้ก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะนี่ค่ะคอนโซลด้านหน้าตัวน็อตต่างๆการันตีสภาพเดิมค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยส่วนหน้าจอค่ะเครื่องเสียงรองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะนี่มีช่องใส่แก้วน้ำให้อ่ะเป็นเกียร์ออโต้เนาะพี่จ๋ามาดูตัวนี้ก็มีคู่มือต่างๆเนี่ยค่ะก็ก็ยังอยู่นะไม่รู้เอกสารอะไรเป็นรถเข้าใหม่ค่ะเดี๋ยวเขาเก็บงานนะคะแล้วก็อะไรที่แบบไม่เกี่ยวเดี๋ยวเขาจะต้องโละออกทิ้งให้หมดนะคะส่วนด้านหน้าค่ะนี่ค่ะมีไฟอ่านแผนที่ด้านหน้านะคะตรงกลางนะคะนี่เบาะหนังนะคะสี two-tone ค่ะนะคะแล้วก็ตัวนี้เนาะนี่ค่ะแผงประตูก็ได้เป็น two-tone หมดเลยนะคะได้ลำโพงของ เจ บี แอล นะคะลำโพง เจ บี แอล เอามาดูด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างค่ะนี่ เจ็ดที่นั่งค่ะนะคะ กระเป๋าใส่เอกสารมีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็มี นี่ปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ สิบสอง นี่ตรงนี้เป็น power outlet นะคะ สองร้อยยี่สิบ อ่ะ นี่ค่ะ แอร์นะคะ แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะ ทั้งด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็แอร์ด้านหลัง นะคะ ไฟก็มีไฟห้องเก็บสัมภาระไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็แถวที่สองเนาะ มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วยนะคะ นี่ อ่ะ สภาพสวยค่ะ พร้อมลุยนะคะ สองจุดแปด แล้วก็ขับสี่ด้วยก็คือพร้อมลุยไม่พอไปได้ทุกพื้นถนนนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ทรี อาร์ ดี นะคะ นี่ล้อแม็ก ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ พร้อมลุยจริงๆ ใครที่แบบชอบท่องเที่ยวไปกันแบบครอบครัวนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin ค่ะนะคะ ระบบไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามค่ะนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนาะเป็นตัว ทรี อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ สองจุดแปด นี่ค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งเก้า แปด กม หนึ่งห้าหนึ่งเก้า ตัวน็อตต่างๆ สภาพตัวรถนะคะ พี่จ๋าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลย นี่จ้ะ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาก็ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลย คัสซีเดิมสวยจ้ะนะคะ คัสซีเดิมสวยๆเลย ใครที่เป็นสายลุยนะคะ แล้วก็ชอบเที่ยวกันแบบครอบครัว Fortuner เขาก็ไปจัดแต่งได้สวยแล้ว ตัวนี้ก็เพิ่มเติมแต่งเพิ่มเติมด้วยเพราะหลังคาดำตัวรถสีขาวแล้วนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันซ้ายขวามี cruise control ค่ะ เป็นปุ่ม push start เนาะนะคะ ก็นี่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็พับปรับไฟฟ้าค่ะ ตัวท็อปค่ะพี่จ๋านะคะ ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของออปชันเขาก็ให้มาครบนะคะ มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะคะ ก็พูดคุยกับ Siri นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ อ่า อ่า กดปุ่ม Start ก่อนดีกว่า นี่ค่ะ หน้าจอหน้าปัดนะคะ เขาก็จะเป็น สีแดง นะคะ อ่ะ นี่กันเรานุน้ำหนึ่งกดโหมดเนาะ power mode นะคะ อ่ะ eco mode เขาก็จะมีไฟขึ้น อ่ะ เดี๋ยวลอง ปิด กล้อง อืม กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ พร้อมเส้นกะระยะนี่อีกนิดนึงก็เสาแล้วนะ อีกนิดนึงก็เจอเสาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบกิโล คอนโซลด้านหน้าสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มี เอ่อ แต่ว่ากระจกมองหลังจะเป็นแบบ เป็นแบบแมนนวลนะ ก็คือเราสามารถกดตัดแสงเองได้ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ มีไฟนะ แอล อี ดี นี่ค่ะ คอนโซลด้านหน้า ก็แบบว่าเป็น เอ่อ Fortuner เนาะ ก็เป็นรถแบบพร้อมลุยยกสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะ คือแบบทัศนวิสัยในการมองด้านหน้าก็คือชัดนะคะ อ่า นี่พร้อมลุยเลย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ พี่จ๋า ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า คือโครงสร้างตัวรถเรารับประกันอยู่แล้วนะคะ เรารับประกันโครงสร้างตัวรถอยู่แล้ว ตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่สาขาหนึ่งนะคะ สำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มา เปิดดูห้องเครื่องนี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงาน ตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่ค่ะ รอยเมคอาร์ตนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย นี่ค่ะ โตโยต้านะคะ ด้านข้าง นี่ค่ะ คานด้านหน้า มก.อยู่ครบชัดเจนแผ่นเพจ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะ เนี่ยค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้ามก.อยู่ครบชัดเจนจ้ะนะคะ ใครสนใจคันนี้ค่ะกับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ทรี อาร์ ดี Sportivo ขับเคลื่อน สี่ ล้อปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นตัว ทรี อาร์ ดี Sportivo ทู นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน โล ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตีไปล้านแปด แต่ตัวนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน นะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ การันตีสภาพเดิม ก็ห่างจากป้ายแดงมันล้านแปดใช่ไหมอันนี้ล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน โอ้ ห่างกันประมาณ หกแสนได้เลยนะคะ หกแสน เจ็ดแสนได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ พี่จ๋า ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยของ Fortuner ตัวรถสีขาวหลังคาสีดำนะคะ ตัวท็อปสุดเพราะว่าขับสี่ แล้วก็ ขับสี่ไม่พอเป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด ด้วยก็พร้อมลุย ใครที่ชอบเที่ยวแบบครอบครัว มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ แล้วก็ตรวจสภาพรถ สองร้อยสิบห้า รายการด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสนใจก็ทักตามเบอร์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ มาทดลองขับได้ ปรึกษาไฟแนนซ์ฟรีผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นแปดพัน เท่านั้นค่ะ ขอรายรับอยู่ประมาณ สี่หมื่น ขึ้นละกันนะคะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ